ความเชื่อเรื่องการทำขวัญคน ตามหลักจิตวิทยา มนุษย์เป็นสัตว์สังคม และมีสัญชาตญาณแห่งความกลัว ดังนั้น มนุษย์จึงหาที่พึ่งทางใจ ในยุคแรกๆ ก็พึ่งสิ่งเหนือธรรมชาติ สิ่งต่างๆ เช่น ต้นไม้ใหญ่ เชื่อว่ามีผี มีรุกขเทวดาสิงสถิตอยู่ ความเชื่อนี้เป็นที่มาแห่งการทำขวัญเพื่อความเป็นสิริมงคล คำว่าขวัญนั้น หมายถึงสิ่งที่ไม่มีตัวตน ถือกันมาแต่โบราณว่า มีประจำอยู่ในตัวคนมาตั้งแต่เกิด ถ้าขวัญยังอยู่กับตัวใคร ก็ทำให้คนนั้นอยู่เย็นเป็นสุข การทำขวัญจะมีหมอทำขวัญ ซึ่งเป็นผู้มีวิชาความรู้ทางด้านเรียกขวัญ เป็นผู้กล่าวคำเชิญขวัญ ให้มีเนื้อความตรงกับสิ่งที่กำลังทำพิธีอยู่ เช่นเรียกขวัญเด็กทารก ก็จะกล่าวเชิญแม่ซื้อ ให้มารักษาเด็ก ไม่ให้เจ็บให้ไข้ หากทำขวัญคู่บ่าวสาว ก็ให้อยู่รักกันนานๆ ไม่บาดหมางใจกัน ถ้ามีบุตรก็ขอให้เลี้ยงง่าย โตเร็ว เป็นเด็กดี ถ้าทำนาก็จะมีบทเรียกขวัญข้าว ทุกขั้นตอนของการทำนา ตั้งแต่แรกนาขวัญ จนกระทั่งนำข้าวเข้ายุ้งฉาง ลักษณะคำประพันธ์ที่แต่งส่วนใหญ่ ก็จะแต่งทำนองเดียวกันกับร่ายยาวเทศมหาชาติ ทั้งทำนองเดินและขึ้น การทำขวัญคน จะนำข้าวสารซัดใส่ผู้ที่เจ็บป่วย อุปกรณ์คือ มีด กะลามะพร้าว ข้าวเปลือก เพื่อขับไล่ผีร้ายก่อนเรียกขวัญ มีเนื้อความดังนี้ ผีตายโหงผีตายห่า ผีเขาฆ่า ผีเขาฟัน เขาบั่นเขารอน เขาถอนหัวทิ้ง เขายิงตกน้ำ มึงมาที่ไหน มึงไปที่นั่น กินแล้วพอ เมื่อเขาล่อห่อไป มึงมาที่ไหน มึงไปที่นั่น เมื่อพูดจบ ใช้มีดขีดลงบนพื้น3 ครั้ง แล้วขว้างกะลาข้าวเปลือกออกไป เมื่อมีอาการสงบ เชื่อว่าผีร้ายนั้นได้ออกจากร่างไปแล้ว จึงทำพิธีเรียกขวัญต่อไป ตัวอย่างบทเรียกขวัญคน มีเนื้อความดังต่อไปนี้ ขวัญเอ๋ย มาอยู่กับเนื้อกับตัว อยู่กับพ่อกับแม่ ไปจนแก่จนเฒ่า ถือไม้เท้ายอดทอง ถือกระบองยอดเหล็ก อยู่ให้ครกแตกกราก สากแตกใบ อยู่กับแม่จนแก่เฒ่า อย่ากินข้าวบนหัวเรือ อย่ากินเกลือบนหัวช้าง อย่าตกแม่น้ำใหญ่กว้าง อย่าอยู่ในน้ำเพื่อเป็นเพื่อนปลา อย่าอยู่ในนาเพื่อเป็นเพื่อนข้าว เชิญขวัญเจ้ามาเข้าเนื้อเข้าตัวตัวเอง ความเชื่อโบราณเกี่ยวกับพิธียกเสาเอก ในสมัยก่อน หากใครจะสร้างบ้านนั้น สิ่งที่จะละเลยเป็นไม่ได้ ก็คือพิธีการยกเสาเอกของบ้าน ซึ่งเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน ก็ยังคงนิยมใช้วิธีนี้ เมื่อมีการก่อสร้างอาคาร สำนักงาน และอื่นๆอีกมากมาย โดยพิธีการยกเสาเอก มีวิธีการเตรียมการดังนี้ ของใช้ในพิธี จัดโต๊ะหมู่บูชา1ชุด พร้อมเครื่องสักการะ จตุปัจจัยไทยธรรม ถวายพระ1ชุด เครื่องบูชาฤกษ์ หรือสังเวยเทวดา ใบทอง นาค เงิน อย่างละ3ใบ เหรียญทอง เงิน อย่างละ9เหรียญ ทรายเสก1ขัน น้ำมนต์1ขัน ด้ายสายสิญจน์1ม้วนเล็ก ทองคำเปลว3แผ่น ผ้าแพรสีแดง ห่มเสา หรือผ้าขาวม้า1ผืน หน่อกล้วย อ้อย อย่างละ1หน่อ ไม้มงคล9ชนิด แผ่นทอง นาค เงิน อย่างละ1แผ่น ข้าวตอกดอกไม้1ขัน ลำดับพิธี วางสายสิญจน์ เริ่มจากโต๊ะบูชาไปโต๊ะสังเวยขวา บริเวณสถานที่ก่อสร้างเข้าสู่เสาเอก ก่อนเวลาเลิกพอสมควร เจ้าภาพจุดธูปเทียนโต๊ะหมู่บูชา อธิษฐานเพื่อเกิดสิริมงคล กราบพระ จุดเทียนธูปที่โต๊ะสังเวย บูชาเทวดาให้คุ้มครอง พิธีกร กล่าวสังเวยเทวดา เจ้าภาพ ดอกไม้มงคล9ชนิด วางแผ่นทอง นาค เงิน ในหลุมเสาเอก นำใบทอง นาค เงิน และเหรียญทอง เงิน ลงก้นหลุม แล้วนิมนต์พระสงฆ์ไปประพรมน้ำมนต์ โปรยทรายเสกที่หลุมเสา เจิมและปิดทองเสาเอก ผูกหน่อกล้วย อ้อย และผ้าสีแดง หรือผ้าขาวม้าที่เสาเอก ถือด้ายสายสิญจน์ พร้อมทั้งญาติมิตรผู้ร่วมพิธี ทางช่างช่วยกันยกเสาเอก จนตั้งเรียบร้อย ขณะยกเสานั้น พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ทางเจ้าภาพโปรยข้าวตอก ดอกไม้ ลงในเสาเอก พร้อมทั้งญาติมิตรผู้ร่วมพิธี ก็เป็นอันเสร็จพิธี หมายเหตุ ถ้ายกเสาเอกในเดือนอ้าย เดือนยี่ เดือนสาม เสาเอกอยู่ทางทิศอีสาน ถ้ายกเสาเอกในเดือน4 5 6 เสาเอกอยู่ทิศอาคเนย์ ถ้ายกเสาเอกในเดือน7 8 9 เสาเอกอยู่ทิศหรดี ถ้ายกเสาเอกในเดือน10 11 12 เสาเอกอยู่ทิศผายับ เมื่อธูปโต๊ะสังเวยไม่หมดดอก ให้ลาเครื่องสังเวยได้ว่า เสสังมังคลายาจามิ หน่อกล้วย อ้อย เมื่อช่างเอาลงจากเสาแล้ว ให้นำไปปลูกไว้ตามที่ต้องการ เพื่อเสี่ยงทายว่าจะงอกงามเพียงใด ถ้าจัดโต๊ะสังเวยไม่ได้ จะจัดเป็นสำรับบูชาพระภูมิเจ้าที่ธรรมดาก็ได้ และสิ่งประกอบอื่นๆ ก็เลือกเอาเท่าที่จำเป็น และหาได้ง่าย